ความจริงสารวัตรใหญ่ เขาก็มีดีอยู่อย่างนะ คือทำให้โรงพักพระลานดูสะอาดแล้วก็ ดูสวยงามขึ้นกว่าแต่ก่อน
สารวัตรใหญ่ท่านวางระบบดูแลต้นไม้ แล้วก็จัดเวรทำความสะอาดไว้เป็นอย่างดีแล้วครับ
แต่ผมอยากให้เพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกหน่อย
เพิ่มอะไรครับ
พวกคุณช่วยไปหาเยอร์บิล่าสีชมพู มาปลูกบริเวณนี้แล้วก็ ให้เต็มด้านหน้านู้นเลยนะ
ใช้ดอกดาวเรืองแทนได้ไหมครับ
ผมสั่งว่าเยอร์บิล่า ได้ยินไหมเยอร์บิล่า
พอดีว่าถ้าใช้ดอกเยบิรา เราต้องใช้งบพิเศษครับ แต่ถ้าใช้ดอกดาวเรือง เรายังพอมีอยู่บ้างครับ
แล้วเรื่องแม่บ้าน ที่จะมาทำความสะอาดห้องผมล่ะว่ายังไง
อันนั้นก็ต้องใช้งบพิเศษเหมือนกันครับ
แล้วงบพิเศษเนี่ย มันอยู่กับใคร
ไม่มีใครดูแลหรอกครับ งบพิเศษก็หมายถึง เงินส่วนตัวของใครของมัน อะไรที่นอกเหนือจากงบประมาณที่ราชการให้มา ส่วนใหญ่ก็ต้องออกเงินกันเองครับ
แล้วเงินที่ประชาชนบริจาคทุกเดือนล่ะอยู่ที่ไหน คุณไปเอาสมุดบัญชีมาให้ผมดูเดี๋ยวนี้
สมุดเงินฝากอยู่ที่ผมครับ แต่บัญชีนี้เป็นบัญชีเงินบริจาคของประชาชน ที่เขาต้องการช่วยเหลือกิจการงานของตำรวจครับท่าน เงินทั้งหมดเป็นเงินของประชาชน สารวัตรใหญ่ก็เลยขอให้ฝ่ายประชาชนเนี่ยเป็นผู้ดูแลในการเบิกจ่ายครับ
หมายความว่ายังไง แสดงว่าผมจะเบิกเอาไปใช้อะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
อ๋อ เบิกได้สิคะ ถ้าท่านเนี่ยนะคะ มีหนังสือแจกแจงรายละเอียดมาให้พวกคณะกรรมการอนุมัตินะคะ เราก็จะเบิกมาให้ค่ะ ขาดเหลือยังไงนะคะ ก็จ่ายจริงตามใบเสร็จรับเงิน แล้วก็มีบัญชีเรียบร้อยเลยค่ะ
ทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากแบบนี้ด้วย
ไม่ยุ่งยากหรอกครับท่าน เพราะว่ามันจะได้ตรวจสอบได้ไงครับ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยจะได้ใช้ไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนที่เขาบริจาคให้เราครับ
นั้นผมขอสั่งให้เปลี่ยน ผมไม่เอากฎระเบียบแบบนี้
คงไม่ได้หรอกนะครับท่าน เพราะว่าเงินนี้ไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง และพวกเราคิดว่าระเบียบที่สารวัตรใหญ่ออกมาเนี่ย มันก็ดีอยู่แล้วนี่ครับ
ใช่ค่ะ
งั้นไปเลย
อุ้ย
อยากไปไหนก็ไป แล้วไม่ต้องมาเสนอหน้าให้เห็นอีกนะไปสิ
สวัสดีค่ะ
ลาครับ
ไปไปไปสิ โอ้ย